One News ตรงไป ตรงมา
คุณผู้ชมครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบร่างพรบตำรวจแห่งชาติเกี่ยวกับที่มาของตำรวจกองประจำการหรือตำรวจเกณฑ์เช่นเดียวกับการคัดเลือกทหารนะครับหากกฎหมายฉบับนี้ผ่านความเห็นชอบจากสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.คาดว่าจะมีตำรวจเกณฑ์ชุดแรกในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ติดตามประเด็นนี้จากคุณวินัยทรศรีหาคลังครับ
มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่เห็นชอบร่างพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติเกี่ยวกับที่มาตำรวจกองประจำการหรือเรียกว่าตำรวจเกณฑ์หากผ่านความเห็นชอบจากสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ก็จะกลายเป็นมิติใหม่ของวงการตำรวจ ทุกๆปีนับจากนี้จะมีการคัดเลือกตำรวจเกณฑ์หรือเกณฑ์ตำรวจเฉกเช่นกับการเกณฑ์ทหาร ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เสนอโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนื่องจากมองว่าอัตรากำลังพลที่มีอยู่กว่า สองแสนห้าหมื่น นายในปัจจุบันไม่เพียงพอกับภารกิจที่มีอยู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติยังต้องการกำลังพลเพิ่มอีกกว่า หนึ่งแสน นายเพื่อทดแทนอัตรากำลังพลที่ขาดแคลน ตำรวจกองประจำการมีที่มาเช่นเดียวกับทหารกองประจำการทุกๆปีชายไทยอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ต้องจับใบดำใบแดงเข้ารับราชการทหารในสามเหล่าทัพ คือกองทัพบก กองทัพเรือและกองทัพอากาศรวมกว่า หนึ่งแสน นาย หากพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติฉบับใหม่ผ่านความเห็นชอบจะขอเพิ่มสัดส่วนคัดเลือกอีกปีละ สองหมื่น นายเพื่อเข้ารับราชการตำรวจเป็นเวลา สอง ปีเช่นเดียวกับทหารกองประจำการ
แนวคิดตรงนี้ก็เป็นการผ่อนคลายขอกำลังเจ้าหน้าที่โดยที่ไม่กระทบหรือเป็นภาระกับงบประมาณของประเทศมากเกินไปนัก เพราะตรงนี้ก็คือปัญหาว่าเราอยากจะได้ตำรวจ แต่ว่าถ้าขอปกติก็จะไปไปเป็นภาระงบประมาณ จึงได้ใช้แนวทางนี้เพื่อจะได้ตำรวจมาอยู่กับเราในระยะสองปี
ตำรวจกองประจำการตามร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้จะไม่มียศไม่มีตำแหน่งเมื่อปลดประจำการจะมีสถานะเช่นเดียวกับทหารกองหนุน มีภารกิจสนับสนุนการรักษาความสงบเรียบร้อยดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนในฐานะเจ้าพนักงานตามกฎหมายเพื่อลดภาระข้าราชการตำรวจประจำทั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะนำกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการทหารมาบังคับใช้ โดยอนุโลมให้กำหนดอัตราเงินเดือนและเงินเพิ่มอื่นๆให้ตำรวจกองประจำการตกเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทต่อนาย
สายตรวจเดินเท้าสายตรวจจราจรก็ให้พวกนี้ไปทำให้ตำรวจเหล่านี้ไปทำแต่ถ้าวันเราต้องการกำลัง มาเพื่อดูแลการชุมนุมหรือดูแลการจัดงานใหญ่ๆโดยระดมกำลังมาแล้วก็เกณฑ์มา ภาคไหนก็แล้วแต่หรือมาในกรุงเทพซึ่งเมื่อก่อนที่เรามีการชุมนุมเรานำกำลังของ ผู้ผู้ที่เรียกเป็นผู้ดูแลมวลชนเนี่ยมาจากทุกภาคก็ไปกระทบกำลังสายตรวจปกติ
ร่างพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติฉบับใหม่อยู่ในขั้นตอนเสนอให้สนช.พิจารณา หากมีมติเห็นชอบผ่านทั้งสามวาระ คาดว่าจะมีตำรวจกองประจำการชุดแรกออกมารับใช้ประชาชนในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ วินัยทร ศรีหาคลัง รายงาน
One News ตรงไปตรงมา